คนโสดค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ มาดูไพ่พลังงานของคุณเลยค่ะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Hierophant นะคะ บางท่านอาจจะได้คุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกัน พลังงานส่วนใหญ่จะเป็นทำบุญทำกุศลสายบุญ มากกว่านะเนี่ยดูสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มีคนเข้ามาคุยค่ะ มีคนเข้ามาคุยกับคุณนะคะ คนใหม่ๆด้วย แต่คุณให้สถานะพวกนี้แค่คุยกันเฉยๆ เพราะยังมีคนรักเก่าคนหนึ่งที่คุณยังคิดถึงอยู่ ยังนึกถึงเขาอยู่ นะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แล้วเขายังมีการวนเวียนมาดูสตอรี่คุณหรือว่ามาดูโซเชียลมีเดียคุณ ยังมาดูคุณอยู่อะนะคะ เนี่ยคนรักเก่า นะยังมีการกลับมาวนเวียนอยู่ หรือไม่ได้ดูหรอกมาทักเลยมาคุยเลย มาถามว่าเป็นไงล่ะทำอะไรบ้างแบบไหนทำอะไรอยู่ นะคะ แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงคุณกับคนรักเก่า ยังคุยกันอยู่แต่แอบคุยเนาะ ยังคุยกันอยู่ แต่เจ็ดดาบเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่เขายังมาแอบคุยกับคุณอยู่ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างอึดอัด แล้วรู้สึกว่ายิ่งการที่เขากลับมายิ่งทำให้คุณรู้สึกมันซ้ำเติมตัวคุณเข้าไปใหญ่เลยค่ะ คุณรู้สึกว่ามันซ้ำเติมตัวคุณเข้าไปใหญ่เลย นี่มันคือสถานการณ์ของความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างซับซ้อนเข้าไปอีก แล้วคุณต้องอยู่ในสถานะของตัวเลือกทั้งๆที่คุณมาก่อน แล้วเขาก็ไปมีคนอื่นเนาะ ทีนี้ขอดูความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณคิดยังไงกับคุณขอ3ใบนะคะ Seven of Pentacles เขารู้ว่าคุณคือความสุข เขารู้ว่าที่ผ่านมาคุณคือความสุข คุณคือคนที่หวัง ที่จะไปต่ออนาคตกับเขาได้ เป็นครอบครัวได้ นะคะบางท่านคุยชาวราศีกันลัคนากัน แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่แน่ใจเลยว่าเขาอะ จะยังไงต่อไปกับชีวิต Hermit คืออะไรคะ โอเค เขากำลังเลือกระหว่างว่าตัดใจอยู่คนเดียวไปเลยเลิกทุกทางไปเลย ดีกว่าไหมหรือว่า ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าจะอยู่ใครกันแน่ นะคะ สองจิตสองใจอยู่เนาะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะชาวราศีมีนลัคนามีน มีแนวโน้มที่จะมีคนใหม่เข้ามาอีกแล้วบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เข้ามา บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก The Death คืออะไรคะ โอเค อ่ะ แล้วก็มีแนวโน้มที่เดือนนี้คุณจะจับได้ว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณทุกคนเนี่ย มีคนอื่น แล้วคุณก็จะตัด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 ทิ้งไปหมด แต่ก็ไม่วายมีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ให้คุณเลือกอีกเหมือนกันนะ แต่ตัวคุณก็จะเลือกที่จะคุยอยู่ค่ะ ว่าคุยกับใครก็คุย คุยได้เปิดใจ แต่ว่าคุณจะให้คนเหล่านั้นเป็นแค่ตัวเลือกในชีวิตคุณเท่านั้น แต่มีเกณฑ์ที่จะมีคนนึงเข้ามาทำให้คุณรู้สึกถูกใจนะ มีค่ะ โปรไฟล์ดีเลย นะคะ โปรไฟล์ดี เป็นคนที่มองทุกอย่างตามความเป็นจริง บางคนบางท่านคุณรู้จักคนนี้อยู่แล้วด้วยซ้ำแล้วเขาก็มีการแบบเข้ามาคุยกับคุณทำให้คุณรู้สึกประทับใจนะคะ ส่วนเรื่องราวคนรักเก่าไพ่ขึ้นมาเป็น The Death แล้วก็ The Star บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม ชัดเจนว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันอีกแล้วนะคะ แต่เขาทักมาคุณก็ทัก คุณก็คุย คุณเป็น feel แบบว่า คุยกับเขาเพื่อให้ ตัวคุณดีขึ้นแค่นั้นเอง ความรู้สึกคุณหลงเหลืออยู่แค่นี้แหละ คุยกับเขาเป็นการฮิวให้คุณดีขึ้นเพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ คุณคิดแค่นี้แล้ว คุณคิดแค่นี้เลย นะ คุณคิดแค่นี้เลยนะคะ บทสรุปความรักของคุณในเดือนนี้3ใบค่ะ ว้าว จะมีผู้ชายถึง2คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณจริงใจกับคุณมาก ชอบคุณจริงๆ และพิสูจน์ได้ด้วยว่าเขาโสดจริงๆ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใกล้เคียงกับคุณ เขาเป็น อัศวินถือถ้วย แต่คนหนึ่งมีตำแหน่งหน้าที่โปรไฟล์ที่ใหญ่โตกว่าคุณ หรือมีความสามารถหรือเป็น CEO หรือว่าเป็นหัวหน้าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี สองคนนี้ต่างกันที่โปรไฟล์ค่ะ แต่ความอ่อนโยนความนิสัยดี เขามีกันทั้งคู่ ฉะนั้นบริบทของคุณในเดือนนี้คือการที่ยังเลือกความสัมพันธ์นี้อยู่ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครเนาะ นะคะ อ่ะโอเค ดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบค่ะ ขอดูคำแนะนำของคุณชาวราศีมีนลัคนามีนหนึ่งใบไพ่สองเหรียญถูกแล้วค่ะที่คุณเห็นเด็กที่เขาเลี้ยงเหรียญไหม แล้วไพ่ เหรียญเป็นไพ่ของการใช้หลักการและเหตุผล มันก็ถูกแล้วที่คุณจะต้องใช้หลักการเหตุผลชั่งใจ ในการที่ยังจะไม่เลือกและตัดสินใจเลือกและตัดสินใจใคร ไปเลยว่าจะเลือกใครนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็เจอความรักที่ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเนี่ยเห็นไหมลึกๆแล้วตัวคุณก็เนี่ยไม่ได้เปิดให้กับใครมากขนาดนั้นหรอกค่ะ คุณต้องให้ทั้งสองคนเพื่อพิสูจน์ตัวเองค่ะไพ่บอกว่ามาถูกทางแล้ว ต้องให้ใครเขาพิสูจน์ตัวเพื่อคุณบ้าง เพราะที่ผ่านมาคุณเป็นคนยกย่องเชิดชูความรัก แล้วก็เป็นคนที่ศรัทธาเรื่องของความรักมาก แต่ตอนนี้บางคนอาจจะไม่เหลือแล้ว เพราะโดนสิ่งที่กระทำที่ผ่านมานะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะ กับชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสดค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Energy ของคุณคือไพ่ Page of Pentacles นะ เด็กถือเหรียญนั่นเอง พลังงานของคุณคือ มันมีอีกฝ่ายหนึ่งที่หยิบยื่นความสัมพันธ์ให้ตลอดแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่รับ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเหมือนกับว่า มันยังเป็นแค่เด็กถือเหรียญนะมันหลุดมือได้ตลอดด้วย นะคะ ก่อนหน้านี้คุณรู้อย่างชัดเจนว่าคุณเป็นช้อย ในความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณก็พยายามที่จะห่างมันโดยตลอดไม่รับ ไม่ได้สนใจ พยายามที่จะแบบเขามาเขาคุยก็คุยคุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณพยายามปรับตัวเพื่อความสัมพันธ์นี้มาโดยตลอด นะคะ คุยได้ก็คุยได้นะ แต่ก็คุยก็ได้ แต่ถ้าเกิดแบบความสัมพันธ์นี้มันมาในรูปแบบต้อง toxic เกิด toxic เมื่อไหร่คุณก็กลับมาเบรกตัวเองทันทีแบบมาเบรกตัวเองทันทีว่าเออโอเค แค่นี้ก่อนนะพอแล้วนะ ขอนิ่งเอาไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเวลาทุกครั้งเขากลับมาทีไรนะ คุณก็ให้ มิตรไมตรีกับเขาหรือว่าให้ความช่วยเหลือเขาอย่างดีเลยดูสินะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างอ่อนโยนและมีความสุภาพ และเอาอกเอาใจคุณเก่ง รู้ว่าจะต้องเข้าทางคุณแบบไหนเนาะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคาดหวังยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาหวังว่าให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในการ healing ฮิลใจเขาจากเรื่องคนรักเก่านะ แต่เขาก็คิดเอาไว้แล้วว่าเขาอยากคุยกับคุณต่อไปเรื่อยๆ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปกันรอดแล้วก็คุยกันไปได้รอดแล้วก็เขาคิดว่าคุณนี่แหละจะเป็นคนที่เป็นคนหนึ่ง ที่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ สักที ถ้าเขาตัดใจจากเรื่องคนเก่าได้อย่างหมดจดจากใจแล้วนะคะ ทีนี้ขอดูคุณบ้าง คุณคิดยังไงกับคนคนนี้คะ คุณรักตัวเองเป็น คุณรักตัวเองเป็น คุณพร้อมเสมอกับการที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่คุณรอดูทีท่าก่อนไพ่สามไม้เท้า แต่ถามว่าคุณรู้สึกพิเศษกับความสัมพันธ์นี้ไหม รู้สึกนะ ไพ่แปดเห็นไหม แต่คุณก็ยินดีกับความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันไม่ใช่สำหรับคุณ คุณก็เดินถอยหลัง คุณก็จะเดินหันหลังจากไป แต่คุณรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้นะ คุณรู้สึกดีกับมันมากนะคะ เขาชอบคุณมากแค่ไหนดูให้ ชอบค่ะหนึ่งเหรียญชอบแต่ใช้เหตุผล เยอะในการชอบคุณดีไหมโปรไฟล์เข้ากันได้ไหม happy ไหม อ่ะอาจจะมีเรื่องของเอาคนรักเก่ามาเป็นบรรทัดฐานในการเปรียบเทียบกับคุณบ้าง นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าเขาเองอะ มี feel ที่เหมือนกับประมาณว่า ถ้าเขาจัดการเรื่องคนรักเก่าได้ คุณก็เป็น choice แรกที่เขารู้สึกว่าอยากจะสานสัมพันธ์ต่อ พัฒนาความสัมพันธ์เลยนะ คุณชอบเขามากน้อยแค่ไหนคะหนึ่งใบ คุณเป็นคนปากตรงกับใจ คุณชอบเขาคือชอบเขาชอบจริงๆนะคะแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ รู้ก่อนด้วยซ้ำว่าเขาจะไข้ป่วยเจ็บไม่สบายหรือรู้ปัญหาเขาก่อนด้วยซ้ำ ที่เขาทักมาคุณสามารถเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้ดี แต่คุณเป็นคนปากตรงกับใจรักจริงเกลียดจริงทิ้งจริงด้วยนะคะไพ่ใบเนี้ย นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะไพ่ Five of Cups มันจะมีช่วงหนึ่งอยู่ๆเขาหายไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเงียบไปตัวคุณเองก็อยู่นิ่งเฉย คุณก็แบบอ่ะฉันอยู่ในเวที่เงียบก็ได้ ไม่สนใจก็ได้ แต่หลังจากนั้นเขาจะกลับมา คุณก็ไม่ทันตั้งตัวและยังไม่หายดีจากการที่เขาชอบมาหายหาย เขาจะกลับมาพร้อมข่าวดีพร้อมเรื่องดีๆมาเล่าให้คุณฟัง คุณเองก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะไพ่ใบนี้นะคุณเองก็ไม่ได้มีความสุข คุณกลับมาคุณก็ตั้งแง่เขาเลยแล้วก็ถามทุกอย่างที่เขาหายไปมันคืออะไร ทีนี้ถามเขาตอบไหม ตอบค่ะแต่ไม่เป็นความจริง7ดาบ แล้วไพ่ใบนี้ชาวออดบางท่านคือชาวราศีสิงห์ราศีกรกฎลัคนากรกฎ เขาตอบแบบไม่เป็นความจริงนะคะเขาไปไหนมาเอ่ย ที่หายไป ขอ3ใบนะ ในกรณีบางท่านบางคนเขาไปเที่ยวแล้วเผลอไป one night stand กับใครคนหนึ่ง เขาก็เลยหยุดคิดว่าจะต้องรับผิดชอบดีไหมหรือยังไง นะคะ แล้วด้วยภาระหน้าที่ของงานของเขาที่เยอะด้วย นะ แต่คุณรู้ไหมว่าสถานการณ์ที่เขาไปแบบ ทำอะไรกับใครโดยไม่ตั้งใจเนี่ย มันทำให้เขาตื่นรู้อะไรบางอย่างในการลืมคนรักเก่าได้เลยอะนะคะแล้วถ้าอย่างนั้นเขากลับมาหาคุณทำไมคะ อย่างที่บอกแหละคุณคือ number one คือเขารู้คือสิ่งนั้นที่เขาพลาดมันคือพลาดไง เขาก็เลยกลับมาหาคุณ ในกรณีบางคนบางท่านชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะเป็น เหมือนเป็นธนาคารให้เขาด้วยนะ เป็นธนาคารให้เขาเป็นที่พึ่งให้เขาได้ด้วยเขาก็เลยคิดว่าเขายังทิ้งคุณไม่ได้ยังต้องหวังพึ่งคุณต่อไปนะคะ แล้วเขาจะแก้ปัญหาจัดการกับสิ่งที่เขาพลาดไปอย่างนั้นตรงนั้นได้อย่างไร เขาจะแก้ไง แก้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าคนนั้นจะไม่ปล่อยเขา และต้องการที่จะได้สถานะจากเขา ตัวเขาเองจะต้องแบกรับกับสถานการณ์ตรงนี้ในความรับผิดชอบตรงนี้ แล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาจะหลุดมือไหมถ้าเช่นนั้น ไม่หลุด เขายังเอาคุณไว้ยังดึงคุณไว้ แล้วคุณล่ะ คุณจะรู้ความจริงหรือเปล่าดีกว่า และแคะระคาย แต่ยังไม่รู้ เขาจัดการอะไรให้คุณบ้างไหม กับสิ่งนี้ เขาจะพาคุณไปพบเพื่อนหรือพบคนพิเศษในชีวิตของเขา เพื่อเป็นการดึงเวลาเพื่อให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เพื่อให้คุณแบบชัดเจนว่ายังไงก็เลือกเธอนะประมาณนี้เนาะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำของคุณหนึ่งใบค่ะ ความสัมพันธ์นี้จงเตือนสติตัวเองไว้เสมอว่าเป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกันจะดีที่สุดนะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนไพ่ energy ของคุณค่ะ Five of Wands ระวังปากเสียงมากๆนะคะในเดือนนี้เนาะจะเป็น feel แบบโอ้ ค่อนข้างที่จะแบบดุเดือดฉันอย่างนี้เธออย่างนั้นฉันแบบนี้ฉันมีจุดยืนของฉัน เธอจะยังไงบอกมา สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มีปัญหากันเรื่องของระยะทางของความพูด ห่างกัน อาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือแบบช่วงนี้เขาเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้คุยกัน น้อยนะคะแต่ไพ่ออกมาเป็นเดอะซันสถานการณ์ของความสัมพันธ์คือถึงแม้จะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ก็ อยู่ๆก็กลับมารักกันเฉยกลับมาเคลียร์กันได้คือดวงชะตาง่ายๆดวงชะตาไม่ขาดกันนั่นเอง นะคะ คนรักของคุณคิดยังไงคุณคะไพ่สามใบ The Karma The Chariot วันนั้นคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเขารู้สึกว่าตอนนี้เขามีความเป็นอิสระในตัวเองมากเลยเขาอยากต้องการอิสระ ถ้าคุณเข้ามาล่วงก้าวล่วงเข้ามาในอิสระของเขาหรือ safe zone เขาเขารู้สึกไม่พอใจ นะคะช่วงนี้เขาอาจจะเจอเรื่องราวลุ่มหลงมัวเมาอะไรบางอย่างอยู่หมอขยาย Karma หน่อย เขาลุ่มหลงอะไรบางอย่างอยู่คะ เขาเอาเงินไปลงโอ้ยไพ่เหรียญออกมาเต็มเลย อ่ะ นะคะ ใบนี้อ่ะ เขาเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนะคะแล้วถูกโกงถูกหลอก แล้วกำลังปกปิดเรื่องนี้อยู่แล้วก็ยังจะเอาไปลงทุนซ้ำเกิดความเสียหายจะเกิดความเสียหายขึ้นในอนาคตอีกนะคะ เนี่ยดูหน้าสิ รอเงินที่ไม่ได้เห็นอนาคตนะคะ หรือจะมีพวกเว็บพนันหรือการพนันออนไลน์ไม่ควรเลยนะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนเนาะ ตัวคุณคิดยังไงกับคนรักของคุณคะ ไพ่ The Fool คุณไม่อยากจะแคร์แล้วไม่อยากรับรู้เรื่องอะไรต่างๆ ที่ไม่คาดคิดอีกแล้วแปลว่าเรื่องนี้คุณต้องรู้แน่เลย เพื่อนผู้ชายของเขาอะไพ่ The Fool เห็นไหมไม่ได้แคร์แล้ว ไม่อยากเจอเรื่องราวอะไรที่มันกระทันหันอีกแล้วนะคะ คุณรู้ว่าเพื่อนของเขาคนนี้เข้ามาวนเวียนในชีวิตแล้วทำให้เขาเสื่อมเสีย มีปัญหา มีเรื่องผู้หญิง มีเรื่องอะไรเข้ามา คุณพยายามตักเตือนหลายรอบแล้วไม่ให้คบ นะคะ แต่ก็ไม่วายกลับไปคบกันอีกกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ หรือกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้ที่เขาสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ขอดูต่อว่า แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ คุณจะป้องกันความสัมพันธ์นี้ โดยการที่คุณจะแบบไม่มีการ save ไม่มีการให้เขายืมเงิน หรือว่าไม่ได้จะช่วยเหลืออะไรเขา ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าเขาเองมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่กับเรื่องการผิดพลาดต่างๆ คุณจะตัดสินใจเพื่อให้เขารับผลกรรมของเขาไปเองนะคะ ดูสิ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเป็นยังไงคะ reaction ของเขาเมื่อคุณตัดสินใจแบบนี้ เขาก็อดทนนะ เขาก็ยังไม่เลิกกับคุณ นะคะ แต่ก็ค่อนข้างเหงาเศร้าสร้อย แล้วก็รอเงินของตัวเองเพื่อจัดการกับปัญหาตรงนี้เอง แต่เขาอาจจะมีอารมณ์เสียอะไรใส่คุณหน่อย แล้วก็รู้สึกน้อยใจว่าคุณไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาเลยนะคะ แล้วคุณล่ะ reaction ของคุณ The Hermit บางท่านเป็นชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไม่แล้วค่ะ คุณไม่ได้ใช้การช่วยเหลืออะไรกับเขาอีกแล้ว และอยู่นิ่งๆเฉยๆ ความสัมพันธ์นี้จะจบยังไงในเดือนนี้ บทสรุป The High Priestess ต่างคนต่างเงียบ ต่างนิ่ง นะคะ คุณจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหม เอ้ยคุณไปนะ อ้าวคุณมีแผนเอาไว้นี่ คุณอาจจะไม่ช่วยใช่ แต่ถ้าจวนตัวขึ้นมาคุณนี่แหละจะเป็นคนที่ยื่นมือไปช่วยเขา เขาจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหม คุณแค่อยากให้บทเรียนกับเขาเฉยๆนะคะ เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณเหมือนกันค่ะ เพราะเขาก็มีความรู้สึกว่า สุดท้ายคุณเองจะไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว เขาก็รู้จักคุณดีเหมือนกัน นะ message หนึ่ง ข้อที่เขาอยากบอกคุณ King ครับ เขาอยากบอกคุณว่าเขามั่นใจในตัวเองนะปัญหาที่เกิดเขาสร้างขึ้นมาได้เขาก็เคลียร์ได้ ประมาณนี้ ราชาถือเหรียญนะ เป็น feel แบบนิสัยใจคอแบบช่วยเหลือคนอื่นได้ ไปที่ปรึกษาคนอื่นได้ แต่เรื่องปัญหาตัวเองแก้ไม่ได้ แต่ก็ยังบอกว่าจะแก้ได้เข้าใจใช่ปะ นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อที่ message ที่คุณอยากบอกคนรักของคุณหนึ่งใบค่ะ แรงมากเลย The Death บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก The Empress โอ้โห คุณจะบอกเขาว่าครั้งนี้เป็นการช่วยครั้งสุดท้ายนะ The Moon คบไฟสุดท้ายแล้วอะคบเพลิงอันสุดท้ายแล้ว The Moon บางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน จะช่วยเป็นการช่วยครั้งสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้น คุณพร้อมที่จะไปเริ่มต้นกับชีวิตตัวเองใหม่ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองใหม่นะคะ โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คนมีคู่ค่ะ การงานชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เป็นเดือนแห่ง one man show จริงๆ ทำงานคนเดียวประสบความสำเร็จคนเดียว ลุยเดี่ยวไปเลยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะ มีหนี้แบบไม่ทันตั้งตัวนะ ต้องระวัง เกิดจากความเสียหายของคนใกล้ตัว นะคะ ก็มีแนวโน้มจากลูกน้องจากบริวาร หรือถ้าสามีคนรักภรรยานะคะ ที่เป็นที่เกิดเหตุได้ก็ต้องระมัดระวัง แต่เรื่องการงานของคุณเหรอคะ จริงๆเป็นไพ่ออกมาต้องระมัดระวังเรื่องการมีปัญหาปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ต้องการระวังมีปัญหาจากเรื่องงานที่โปรเจกต์ที่ค้างๆอยู่ก็ยังไม่มีเกณฑ์อนุมัติให้มันดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้ฟีลลิ่งของคุณในการทำงานค่อนข้างที่จะแย่ แล้วปัญหาในเรื่องของการงานเดือนนี้ค่อนข้างที่จะรุมเร้า ให้คุณต้องแก้ไข แต่ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณทำได้ก็คือเป็น one man show แล้วคุณจะได้แสดงสปิริตวิกฤตในเดือนนี้ของการทำงานของคุณไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่ จะทำให้คุณสามารถพลิกวิกฤตนี้เป็นโอกาสได้ แล้วทำให้คุณจะมีเครดิตชื่อเสียงมาจากงานตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นงานค้าขาย งานเป็นอินฟลูเอนเซอร์งานเซลล์ งานหมอ งานทนายความอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจมีโอกาสที่คุณจะต้องแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับคู่แข่ง แล้วคุณจะแก้ไขได้อย่างประสบความสำเร็จ จะมีการปรับเปลี่ยนแผนงานปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ จะมีคนเข้ามาช่วยคอยอุ้มชูคุณอยู่บ้าง นะคะ แต่หลักๆเป็น one man show เท่านั้นนะคะสำเร็จด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะ การเงินอย่างที่ติงไปแล้วนะคะ เดือนนี้ระวังเป็นหนี้เป็นสินแบบไม่ทันตั้งตัวจากคนใกล้ตัว เนี่ยแล้วก็ต้องไปเคลียร์ แต่การเงินโดยส่วนตัวของคุณเป็นอย่างไร มีโชคมีลาภหรือไม่ ใครที่มีส่วนตัวของคุณมีเกณฑ์ถ้าคุณจะกู้ธนาคารมีเกณฑ์ผ่าน มีโชคมีลาภหรือเปล่า โชคลาภยังไม่มีเกณฑ์นะคะ แต่เดือนนี้แนะนำต้องเซฟเงินก่อนเนาะ มีเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่ต้องเสียเงินเพราะคนอื่น
แล้วก็อาจจะต้องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องบริวารด้วยนะคะ ยังไงก็ save กันไว้ก่อนเดือนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ